เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ล้างเช็คระบบ แล้วก็ทำกันคลายนะครับ ถูไม่ไปนะครับ เพราะว่าเขาพัน ไอ้นี่มา ไอ้ พันเกลียวเทปพันเกลียว แล้วก็เซตระบบให้ใหม่นะ ลองไปเล่นดู อันนี้ผมปรับไปให้แล้วนะ ก็ลองเล่นเล่นเล่นระยะนี้ดูก่อนนะครับ ว่า เล่นได้ไหมนะครับทางนั้นก็ปกติ คลิกเสียง นะครับ ความลื่น นะครับ แล้วก็เบสก็ลองดูนะครับนี่นะครับ ลองเล่นดูครับนะ